สวัสดีนะครับ วันนี้ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอแรกนะครับที่ คุณครูจะสอนนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องของ การใช้โปรแกรม Macromedia Dreamweaver นะครับ แต่ตอนนี้มันเป็น Adobe Dreamweaver ไปแล้วนะครับ เพราะว่า บริษัท Adobe นะครับ Take over บริษัท Macromedia ไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้มันก็จะกลายเป็นโปรแกรม Adobe Dreamweaver CS3 แล้วนะครับ เอาล่ะวันนี้นะครับคุณครูก็จะสอนนักเรียนในเรื่องของ การใช้โปรแกรม Macromedia Dreamweaver เบื้องต้นนะครับ ทีนี้ก่อนอื่นนะครับเราก็จะได้ อยู่ที่หน้าจอ ของ Windows นะครับ Desktop ทีนี้เราจะเข้าสู่โปรแกรม Macromedia Dreamweaver นะครับ ให้นักเรียน ไปที่เมนู Start นะครับ แล้วก็ไปที่เมนูของโปรแกรม Macromedia Dreamweaver จะปรากฏหน้าต่างขึ้นมานะครับ เครื่องครูช้าไปสักนิดหนึ่งนะครับ จะปรากฏหน้าต่างโปรแกรม Macromedia ขึ้นมาจะเป็นหน้าต่าง Windows ด้วยนะครับ ในหน้าต่าง Windows ตัวนี้นะครับ มันจะให้นักเรียนทำอะไรบ้าง สำหรับหน้าต่าง Windows นี้นะครับ จะเป็นตัวที่จะนำนักเรียนไปสู่โปรเจกต์ของ Macromedia Dreamweaver ต่างๆ เพราะว่าในเว็บไซต์แต่ละเว็บไซต์ก็จะมีเว็บเพจที่ ประกอบไปด้วยภาษา HTML บางเว็บไซต์ก็จะมีการทำ PHP Fusion นะครับ ถ้า เว็บไซต์ไหนที่ รองรับ โปรแกรมของ บริษัท Microsoft ก็จะมี ASP แล้วก็รองรับพวก CSS นะครับ JavaScript นะครับ พวกนี้ภาษา JSP แล้วแต่นะครับ ดังนั้น เราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะใช้ตัวไหน แต่ว่า อันนี้นะครับวิดีโอนี้จะสอนนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ เบื้องต้นไม่ว่าจะเป็น ตัวอื่นๆนะครับ แต่ว่าอันนี้เจาะจงนิดนึงนะครับ เพราะว่าสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 12 และก็เกณฑ์ของ การแข่งขันนะครับ ทักษะวิชาการนักเรียนนะครับ มัธยมศึกษา เขากำหนดให้นักเรียนนะครับทำเว็บเพจนะครับ โฮมเพจด้วยภาษา HTML โดยไม่ต้องใช้การรัน Database หรือ Run Server นะครับ ดังนั้นเราขอ Basic นะครับ ก็คือการใช้ด้วยตัว HTML ภาษา HTML ธรรมดานะครับ ให้เราคลิกเข้าไป ที่ภาษา HTML จริงๆ ครั้งแรกนะครับ มันจะเข้าสู่หน้าตามันก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ ตัวนี้เราสามารถย่อลงไปได้ เราก็จะเห็นว่าคือใน โปรแกรม Macromedia หรือ Adobe Dreamweaver ตัวนี้ นะครับ เราสามารถที่จะ ใส่ข้อมูลลงไปได้ในหน้าต่างสีขาวตรงนี้ ทีนี้เราจะมาเรียนรู้ว่า เราต้องทำอะไรบ้าง ก่อนอื่นที่เราจะสร้างเว็บไซต์นั้นนะครับ เราจะต้อง มีโฟลเดอร์นะครับ มีการสร้างโฟลเดอร์ เพื่อจัดเก็บไฟล์นะครับ หลังจากนั้นเราจะมา define site กัน ทีนี้ เราก็เรียนเรื่องของการสร้างโฟลเดอร์ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้นักเรียน ลองไปสร้างโฟลเดอร์สักโฟลเดอร์หนึ่งนะครับ ของครูไปที่ Drive G นะครับ นะครับ Drive G แล้วเราก็สร้าง new คลิกขวานะครับ new new ไปที่ new folder นะครับ หลังจากนั้นให้เราพิมพ์ ชื่อโฟลเดอร์เป็นภาษาอังกฤษก็ได้ เราเขียนว่า web web หลังจากนั้น ตั้งชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ในเว็บแต่ละเว็บนะครับ เราก็จะประกอบไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นภาพเสียง นะครับ หรือว่าตัว media ต่างๆนะครับ ดังนั้นแล้วก็จะมีโฟลเดอร์ไว้เก็บเรื่องของไฟล์ต่างๆ ไม่ว่าไฟล์ที่จะได้จากตัวโปรแกรมหรือไฟล์พวก music ต่างๆนะครับ ดังนั้นเราต้องสร้างโฟลเดอร์นะครับ เอาล่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดเราต้องมีภาพแน่นอนนะครับ เราก็สร้างโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า image มา image image เติม s นิดนึงนะครับ image มีภาพหลายภาพ ต่อไปเราสร้างโฟลเดอร์ไว้เก็บ ไฟล์ html เราก็ใส่ว่า html นี่เก็บไว้ html ต่อไป เราสร้างโฟลเดอร์คำว่าโฟลเดอร์ว่า media สร้าง media เราก็จะได้ตัวโฟลเดอร์3โฟลเดอร์นะครับ ที่อยู่ข้างในที่เราสามารถ ดึงตัวไฟล์ที่เราสร้างจากเว็บไซต์ Adobe Dreamweaver มานะครับ แล้วก็ มาเก็บในโฟลเดอร์เหล่านี้ปิดลงไปนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาสร้าง เว็บไซต์นะครับ ก่อนที่เราสร้างเว็บไซต์เราต้องมา define site ให้นักเรียนไป ที่เมนู site แล้วก็คลิกที่ new site นะครับ new site สำหรับไซต์ที่เริ่มต้น เราก็ใส่ตัวนี้ก็จะถามว่าเราจะสร้างเว็บไซต์อะไรนะครับ เราก็ตั้งว่าเว็บ เว็บอะไรก็ได้ชื่ออะไรก็ได้นะครับ เว็บ 01 นะครับ อันนี้ตัวนี้ไม่ต้องนะครับ เราก็ไปเฉยๆนะครับ ก็ถามว่า do you want to work with server อันนี้เราไม่ได้สร้างเซิร์ฟเวอร์เราก็ว่า no I don't want นะครับ ทีนี้ตรงนี้มาถึงก็บอกว่า are you work on during the development ให้เราดูว่าโฟลเดอร์ที่เราจะสร้างแล้วก็ใช้งานเนี่ยไฟล์มันอยู่ที่ไหน ดังนั้นให้เราคลิก browse นะครับ เอาใหม่นะครับ คลิกที่ตัวโฟลเดอร์รูปโฟลเดอร์นะครับ browse เพื่อจะ หาโฟลเดอร์ที่เราวางไว้เมื่อกี้เราสร้างในไดรฟ์ G ใช่ไหมครับนักเรียน เราก็ไปที่ไดรฟ์ G web นะครับ แล้วก็ select ไป ในตรงนี้นะครับ เราจะ store your file ก็คือเก็บไฟล์นั่นเองนะครับ แล้วก็คลิก next ไป ทีนี้ก็ถามว่า do you want to connect your server ไม่ต้องนะครับ ทีนี้ก็บอกว่า the folder your server ไม่ต้องนะครับ ตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้ให้เรา คลิกที่เว็บเหมือนเดิมนะครับ เก็บ ไฟล์ หลังจากนั้น ก็ถามว่า do you want to enable check during out file ตัวนี้ ให้เราเนี่ย no เหมือนกันนะครับ เราเสร็จแล้วเราก็จะได้โฟลเดอร์ให้คลิกคำว่า done เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เครื่องของครูมันอืดไปนิดนึง นะครับ พอดีว่าเครื่องมันอืดไปนิดนึงเราเข้าใหม่นะครับ เมื่อกี้ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ครูเปิดใหม่นะครับ ไปที่ HTML หน้าต่างเดิมนะครับ ไซต์เมื่อกี้นะครับ new site web นะครับ Next นะครับ ตอนนี้ไม่ใช่ อันนี้เลือกโฟลเดอร์ web นะครับ เมื่อกี้ ตัวนี้ก็เลือกเว็บเหมือนเดิมนะครับ select next นะครับ ตัวนี้ก็ no done เราก็จะได้ นักเรียนจะสังเกตดูว่าด้านขวามือของเราเนี่ยนะครับ ก็จะปรากฏว่าเว็บไซต์ของเราเนี่ยอยู่ใน Drive G นะครับโฟลเดอร์เว็บแล้วก็จะมีโฟลเดอร์ย่อยนะครับ ก็คือ HTML Media นะครับ เราสามารถใส่ไฟล์เหล่านี้นะครับ ทีนี้ในการแข่งขันนะครับ กรรมการก็จะ เตรียมไฟล์มาให้นักเรียนเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็น Image กับ Media 2 ตัวนี้นะครับ กรรมการจะเตรียมมาให้นักเรียนเรียบร้อยแล้ว ตามหัวข้อที่กรรมการจะตั้งให้นักเรียนได้แข่งขันกันนะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อเราได้ เว็บไซต์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาเริ่มต้นสร้าง เว็บไซต์นะครับ กันต่อไป แต่ว่าวิดีโอนี้นะครับ ก็ จบสิ้นในเรื่องของขั้นตอนการ define site นะครับ